ทุกคนฉันมาอีกแล้วจ้า มาแล้วนะคะ ทุกคนมาคุยหลังเกมกันนะคะสำหรับเกมการแข่งขันอาเซียนคัพนะคะมิตซูบิชิอิเล็กทริกคัพ 2024 รอบแบ่งกลุ่มนะคะ แข่งกันนัดสุดท้ายแล้วนะคะ วันนี้เราก็เปิดบ้านเจอกับกัมพูชานะคะทุกคนเป็นยังไงเห็นผลการแข่งขันรวมไปถึงเรื่องวิธีการเล่นของทีมเราวันนี้ทุกคนคิดว่าไงบ้างคะ ส่วนตัวอีฉันก็โอเคนะ ถือว่าเป็นไปตามเป้าหมายของอิชิอินะคะ ทุกคนก็คือ เหมือนที่เขาให้สัมภาษณ์แถลงข่าวก่อนแข่งอะว่าโอเคต้องการที่จะพักนักเตะแล้วก็ต้องการเก็บชัยชนะด้วยนะคะ ทุกคนก็ทำได้ตามเป้านะ ถือว่าโอเคนะคะ ทุกคนโอเคก็สำหรับเกมนัดนี้นะคะ ทุกคนก็คือมีการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นกันหลายคนเลยนะคะแล้วก็มีสลับสับเปลี่ยนเรื่องตำแหน่งการเล่นด้วยนะคะ ที่เห็นเด่นชัดก็จะเป็นลูกโซ่นะคะ ทุกคนตอนลงเป็นผู้เล่น 11 ตัวจริงอ่ะเขาเล่นเป็นปีกขวาปกติเขาเล่นแบ็คขวาใช่ไหมครั้งนี้เล่นปีกเว้ยโอเคในครึ่งแรกนะคะก็ต้องบอกเลยนะคะว่ากัมพูชานี่คือบุกเรากระหน่ำอยู่นะช่วงแบบ ต้นครึ่งแรกอะค่ะทุกคนเขามีจังหวะในการจบสกอร์บ่อยครั้งนะคะและในที่สุดเขาก็ทำได้นะคะในช่วงสักประมาณ ครึ่งชั่วโมงมั้งที่เล่นไปนะคะทุกคนทำประตูได้นะคะขึ้นนำเราก่อนเลย 1-0 ตอนนั้นอีฉันงงมากนะอะไร ให้มันนำได้ไงวะหงุดหงิดได้ไม่ถึงนาทีนะคะทุกคนอัครพงศ์ก็จัดให้นะคะแต่ว่าลูกนี้ต้องบอกเลยขอชมนะคะเทพเจ้าตาปิดวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญของเรานั่นเองนะคะทุกคนโหลูกนี้อีฉันบอกเลยล็อกซ้ายล็อกขวาล็อกไปล็อกมาแล้วก็ซัดตุ้มยิงเข้าไปเลยแต่ว่ายิงไปตรงตัวของผู้รักษาประตูกัมพูชานะคะทุกคนแล้วเขาว่าปัดบอลแล้วบอลมันเด้งออกมาเข้าทางอัครพงศ์ก็มาแล้วซัดตุ้มเข้าไปนะคะแสกหน้าเข้าไปเลยนะคะถ้าจะให้เปรียบกับมวยอารมณ์แบบเป็นอัปเปอร์คัตเลยทุกคนแบบซัดเสยเข้าไปเลยนะคะก็แสกหน้าผู้รักษาประตูกัมพูชาเข้าไปเลยทีมชาติไทยก็ตีเสมอได้แล้วนะคะ 1-1 นะคะโดย เริ่มต้นจากยิมวรชิตก่อนนะคะทุกคนแล้วก็มาจบสกอร์ด้วยอัครพงษ์พุ่มวิเศษกัปตันทีมจากลำพูนวอริเออร์นั่นเอ ง ชาวเน็ตเลิกด่าได้แล้วนะ ยิงแล้วนะครับผม แล้วก็เป็นสกอร์นี้นะคะ จนกระทั่งจบครึ่งแรกเลยนะคะทุกคน ครึ่งแรกเนี่ย ส่วนตัวนะอีฉันชอบ กัปตันทีม ลืมบอกวันนี้กัปตันทีมคือเซอร์ไพรส์จริงๆด้วยนะคะ ก็คือวันนี้เนี่ยกัปตันทีมของเรานะคะ ก็เป็นวิลเลียมเวเดเชอร์นะคะ ทุกคนกัปตันทีมของเราเนี่ยกัปตันวิลเลียมเนี่ยเด่นมากนะคะ แล้วก็อีกคนหนึ่งที่เด่นเนี่ยก็คือเทพเจ้าตาปิดของเรานะคะ ทุกคนวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญนะคะอีฉันมองว่า วิธีการส่งบอลของเขาอะคือมันคือเครื่องหมายการค้าของเขาอยู่แล้วเนาะก็คือเรื่องเซนส์ในการส่งบอลแล้วก็การพาบอลไปข้างหน้าเพื่อให้เพื่อนมีโอกาสได้ทำประตูเนี่ยอีฉันว่ายิมทำได้ดีเลยทีเดียวนะคะ วันนี้ไม่ค่อยเจ็บคอเท่าไหร่เพราะว่า <laughs> มันง่วงๆวันนี้ง่วงจริง วันนี้ไม่ได้ง่วงด้วยอาการจากร่างกาย อันนี้ง่วงจากบอลมันดูง่วงๆจริงๆเว้ยอ่ะก็ไม่เป็นไรนะคะทุกคนกลับมา สำหรับครึ่งหลังนะคะทุกคน ก็มีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นนะคะของทีมชาติไทยนะคะเปลี่ยน3คนเลยนะคะก็ เดี๋ยวก่อนนะใครออกบ้างวะคนที่ออกนะคะก็จะมีเจมส์เบเรสฟอร์ดอนันต์ยอดสังวาน อนันต์นัดนี้ก็มีจังหวะยิงเหมือนกันนะเพียงแต่ว่ามันไม่เป็นประตูเท่านั้นเองใจนี่คืออยากให้ยิงประตูได้นะนัดเนี้ยแล้วก็อีกคนนึงที่ถูกเปลี่ยนออกก็คืออภิสิทธิ์โสรดานะคะทุกก็สำหรับคนที่เปลี่ยนเข้ามานะคะก็คือแบงค์สุพนัทเหมือนตานะคะแล้วก็เสกสรรราตรีรวมไปถึงอีกคนนึงน้องโชแปงนะคะทิตาธรนั่นเองนะคะทุกคนก็พอลงมาแล้วก็ต้องบอกเลยนะว่าเกมมันก็เร็วขึ้นนะคะส่วนตัวที่ฉันรู้สึกนะ เกมเร็วขึ้นแล้วก็มีจังหวะในการพาบอลไปที่หน้าประตูของกัมพูชามากขึ้นเพราะว่า ในช่วงแรกๆอ่ะพูดตรงๆเลยนะกัมพูชาบุกเราเยอะมากเลยนะโอเคพอเปลี่ยน3คนนี้ลงมาก็เกมก็เปลี่ยนไปด้วยนะคะแต่ก็ยังไม่มีประตูอะไรเกิดขึ้นจนกระทั่งเริ่มครึ่งหลังมานะคะทุกคนก็เล่นไปแป๊บหนึ่งนะคะทีมชาติไทยก็ได้ลูกฟรีคิกนะคะแล้วก็คนที่เปิดลูกฟรีคิกเนี่ยก็คือยิมนั่นเองนะคะทุกคนคือตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไร เพราะว่าอะไรรู้ว่าก็เห็นว่าเอ้า มันตุงเข้าตาข่ายไปแล้วอะเราก็ไม่ต้องรออะไรสิครับเฮไปเลยนะคะทุกคนแต่ว่ากรรมการเนี่ยเขาก็แบบว่าเฮ้ยจับหูใช่ไหมแบบอุ้ยอะไรนะครับห้อง VAR ก็คือส่งสัญญาณมานะคะทุกคนก็คือมีการเช็คว่าเป็นpossible goal หรือเปล่าเพราะว่า โอเค เรื่องจังหวะการเปิดของยิมเพื่อให้เพื่อนชาร์จน่ะ อันนั้นน่ะไม่ได้มีข้อโต้แย้งอะไรก็คือยิมเปิดไปทุกอย่างโอเค เปิดไปแล้วบอลมันเด้ง แล้วมันก็เข้าประตู เราก็เข้าใจแบบนั้นจบ แต่ว่าจริงๆอ่ะไม่ใช่ คือมันเป็นจังหวะที่แบงค์อ่ะเขากระโดดเพื่อที่จะชาร์จนั่นแหละ ทีเนี้ยจังหวะแบงค์อ่ะล้ำหน้า แล้วก็ผู้ตัดสินอ่ะมองว่าเฮ้ยแบงค์เนี่ยก็อาจจะมีส่วนร่วมในการที่ทำให้ผู้รักษาประตูเขาเล่นยากนะคะ ก็เลยทำให้กรรมการตัดสินปี๊ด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  <laughs> เป่าแบบนี้ป่าวะ ปี๊ดไม่ให้ ไม่ให้ก็ไม่เอา ช่วงแบบว่าจะจบอยู่แล้วล่ะ ท้ายๆแล้วนะคะ ทุกคนเราก็ได้ลูกเฮอีกหนึ่งครั้งนะคะ จากอัครพงษ์พุ่งวิเศษนะคะ อันนี้ก็คือมันเป็นจังหวะการส่งบอลไปมาของทีมชาติไทยเนาะแล้วก็อัครพลอ่ะพาบอลเข้าไปแล้วก็ซัดเข้าประตูเข้าไปเลยเป็น2-1นะคะ ก็จังหวะนี้นะคะ ทุกคนคือกองหลังของกัมพูชาเหมือนว่าเขาว่าจะเข้าสกัดบอลอ่ะพลาด คือควรจะสกัดใช่ไหมแต่กลายเป็นว่าเหมือนมาสะกิดบอลให้เราอ่ะอัครพลก็อ้าวขอบคุณครับ แล้วก็พาบอลยิงเข้าไปเลย เย่ไทยนำ2-1วู้โอเค แล้วก็อันนี้คือช่วงท้ายอีกแล้ว <laughs> มันมาแบบว่าช่วงเขาเรียกว่า sensei time เว้ยช่วงท้ายเกม อันนี้เป็นลอกชาวเน็ตมาอีกทีหนึ่งนะคะทุกคน มันเป็นลูกเตะมุมนะคะทุกคนเราก็เตะมุมเข้ามาแล้วก็ทางเฉลิมศักดิ์อักขีนะคะ ก็ยืนอยู่คนเดียวเลยตรงเสาแรกนะคะ ทุกคนวอลเล่เข้าไปงามๆเลยนะคะทำให้ไทยเนี่ยขึ้นนำเป็น3-1นะคะ ทุกคนแล้วก็รู้แล้ว ว่าเขาชูอะไร มันคือสนับแข้งที่เขาแบบเป็นรูปเขากับรูปลูกเขาอะทุกคนก็น่ารักดีนะคะ โอเคป๊าป๊าทำได้แล้ว ไทยขึ้นนำ3-1ทุกคนและเรื่องที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นช่วงทดเวลานะคะ ทุกคนเพราะว่ากัมพูชานะคะ อยู่ๆก็ไล่มานะคะ เป็น3-2นะคะ ทุกคนจบเกมนะคะ ทีมชาติไทยก็เก็บชัยชนะในบ้านได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยเราเนี่ยก็เก็บชัยชนะได้ทั้งหมดเลยนะคะ ในรอบแบ่งกลุ่มนะคะ 4 นัดได้ทั้งหมด 12 แต้มนะคะ ไม่แพ้ใครเลยนะคะ ทุกคนแล้วรอบรองชนะเลิศเขาจะมีเป็นแข่ง2เลกนะคะ ทุกคนเลกแรกเนี่ยก็คือจะแข่งวันที่ 27 ธันวาคม ส่วนเลกที่ 2 จะแข่งในวันที่ 30 ธันวาคมนะคะ ทุกคนแล้วก็ในวันเดียวกันนี้นะคะ มีอีกคู่หนึ่งของกลุ่ม A แข่งด้วยนะคะ เพื่อชิงเป็นอันดับ 2 ของกลุ่ม นั่นก็คือ สิงคโปร์แล้วก็มาเลเซียนะคะทุกคนผลสรุปนะคะ คือแข่งเวลาเดียวกันนะ ผลสรุปก็คือเสมอกันไป 0-0 นะคะทุกคนทำให้ที่ 2 ของกลุ่ม A เนี่ยก็คือเป็นสิงคโปร์นะคะ ที่เข้ารอบตามเรามานะคะทุกคน ส่วนกลุ่ม B นะคะพรุ่งนี้เราก็จะได้รู้กันนะคะว่าใครจะเข้ารอบรองชนะเลิศบ้างนะคะ ที่ 1 ของกลุ่ม B จะต้องไปเจอกับที่ 2 ของกลุ่ม A ก็คือสิงคโปร์นะคะ ส่วนที่ 2 ของกลุ่ม B จะต้องมาเจอที่ 1 กลุ่ม A ก็คือทีมชาติไทยของเรานั่นเองนะคะทุกคน โอเค เราก็มารอติดตามกันนะคะ รอบถัดไปเราจะเจอใครแล้วก็มาร่วมลุ้นให้ทีมชาติไทยคว้าแชมป์สมัยที่ 8 ในรายการนี้ให้ได้กันนะคะทุกคน โอเค วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย